นอกจากนี้ครับพลโทบุญสินพัดกลางแม่ทัพภาคที่สองยังได้รับมอบวิทยุสื่อสารจำนวนห้าสิบเครื่องและข้าวสารบรรจุถุงถุงละห้ากิโลกรัมอีกจำนวนหนึ่งร้อยห้าสิบถุงจากมูลนิธิร่วมด้วยช่วยกันสำนึกรักบ้านเกิดเพื่อสนับสนุนและส่งกำลังใจให้กับทหารที่ปฏิบัติหน้าที่ป้องกันชายแดนไทยกัมพูชา สำหรับใช้ในการติดต่อสื่อสารของกำลังพลที่ปฏิบัติงานป้องกันชายแดนซึ่งเป็นส่วนหนึ่งในการแสดงออกถึงความห่วงใยของพี่น้องประชาชนจากแนวหลังส่งมอบให้กับทหารแนวหน้าในการยืนหยัดรักษาผืนแผ่นดินไว้ซึ่งอธิปไตยของชาติอยู่ในขณะนี้ สิ่งของที่ได้รับบริจาคในครั้งนี้ครับกองทัพภาคที่สองก็จะทำการคัดแยกและก็รวบรวมเพื่อที่เพื่อที่จะนำไปกระจายส่งต่อให้กับหน่วยทหารในพื้นที่ที่ปฏิบัติหน้าที่ตามแนวชายแดน ซึ่งถ้าอย่างในเห็นที่เห็นในภาพเนี่ยก็จะเป็นวิทยุสื่อสารหรือว่าข้าวสารมันก็จะมีการเก็บไว้ได้นานหน่อย
ค่ะ
แต่ถ้าเป็นเรื่องของผักสดผลไม้เนี่ยฮะ
ใช่
อายุการใช้งานหรือว่ามันก็จะต้องรีบรับประทานเลยไม่งั้นมันก็จะเกิดการเน่าเสียกองทัพภาคที่สองเนี่ยครับก็จะลำเลียงส่งให้กับทหารพื้นที่โดยทันทีเพื่อที่จะไม่ให้ของมันเสียนะครับ สำหรับประชาชนที่มีความประสงค์ครับก็ส่งมอบทานน้ำใจได้นะครับที่กองทัพภาคที่สองค่ายสุรนารีจังหวัดนครราชสีมาครับ
กำลังใจจากคนไทยที่เป็นแนวหลังไม่เคยขาดแคลนจริงๆนะคะทุกคนยังคงแบบส่งกำลังใจอย่างล้นหลามไปให้กับแนวหน้าผู้ปฏิบัติหน้าที่อย่างเข้มแข็ง
ใช่ครับ